โอ้ยนี่หน่อนึง นะ หน่อสวยเลยหน่อนี้นะ สวยมาก พอได้อยู่ อ่อนอยู่อ่อนอยู่ อึ๊บ ก็ไปแกงมันก็พอได้นะ เนาะพอได้พอได้ พอได้แกงนะ โอเคเลยนะ สวัสดีครับพี่น้องและ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราจะมาเดินป่านะครับ เพราะ ก็จะมี เราจะมาหาหน่อไม้กันนะ ว่าจะมีไหมหน่อไม้ นะ พอได้แกงนะอยากอยากกินแกงหน่อไม้ นะก็เลยมาเข้าป่า หาหน่อไม้เผื่อจะได้แกงสัก สองสามหน่อก็ยังดีเนาะ เดี๋ยวเราจะ ไปหากัน ก็จะมีนะยอดหวาย นะครับยอดหวายแต่มันเป็นยอดหวายแดงนะ ยอดหวายแดง นะครับ เดี๋ยวเราให้ดูนะ นี่นะครับนะมันก็จะเป็นหวายแดงนะ หวายแดงนี้ มันไม่ขมนะไม่ขม นะก็เลยแกงไม่อร่อย นะ อยากได้ยอดหวายแบบ หวายเขาเรียกหวายอะไรหวายลิงนะหวายลิง อันนั้นจะแกงขมที่เขาขายตามตลาดพวกนี้นะครับ นะ นะครับ ก็เป็นพวกหวายหวายแดงนะมันไม่ขมนะ ก็แกงไม่อร่อย เคยเคยไปลองแล้วนะแกงไม่อร่อยนะ เดี๋ยวเรา ไปหาหน่อไม้กัน นะครับไป นี่นะฮะนะ ก็จะเป็นหน่อไม้แดงๆนะ หน่อไม้แบบนี้มันก็ พอแกงได้นะอันนี้บินแล้วเราไม่เอา นะ โอ้นู่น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  นี่นี่นี่เห็นไหม เอาได้เอาได้ สองหน่อ สองหน่อก็ยังดี กำลัง พอได้อยู่ อ่อนอยู่อ่อนอยู่ อึ๊บ ก็ไปแกงมันก็พอได้นะ เนาะพอได้พอได้ หัวนี่ นี่ พอได้แกงอยู่ พอได้แกงนะ โอเคเลยนะ หน่อไม้นี่มันเป็นหน่อไม้อะไร สีสุกหรือเปล่าไม่รู้นะ ไม่ใช่หน่อไม้เลี้ยงนะ เปลือกจะแข็ง สวยเลยนะ โอเคอยู่ ร่มรื่นนะ ร้อนมากนะครับนะร้อนมากแต่ว่า เราเข้ามาในป่าแล้วก็ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ ป่านี้ก็ มีไก่ป่าอยู่นะครับไก่ป่า แล้วก็จำพวกอีเขนนะ มีรอยตีนอีเขนอยู่ นะครับ เดี๋ยวเราไปหา กันข้างในอีกสัก สองสามหน่อเนาะ เพื่อจะได้อีกนะครับ ไป ก่อนนี้ไม่มีออก ธรรมชาติ นู้นกระท้อนป่าเห็นไหม นะ ท้อนป่าสุกแล้ว นะครับลูกเหลืองแล้ว เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะ ซูมไม่ค่อยเห็น ไปเราไปหาต่อ ปีนี้เลยระกำยังไม่ออกนะ กำลังสวยเลย นี่ เห็นไหมครับ กำลังสวยเลย โอเค หน่อสวยเลยนะครับนะ สวยมากนะ เลย แจ่มเลยนะ โอเค หน่อบิน หน่อบินใช้ได้อยู่ นี่แจ่มเลยนะ โอเค อ่าสวย โอเค น้อง โอเคสวย ผลสรุปนะครับ พอได้แกงแล้วนะเราก็ไม่เอาเยอะ เราเอาพอดีแกงนะครับโอ้นี่ก็ได้หม้อใหญ่เด้อครับเนี่ยสับนะ สับ เอ่อสับเหมือนสับมะกอนะ นี่ก็ได้หม้อใหญ่แล้วนะครับนะ นะก็พอได้แกงอยู่ นะนี่ นะครับ ได้กี่หน่อสี่ห้า นะ หกนะ หกหน่อ หกหน่อกว่าๆนะ แค่นี้ก็พอแกงแล้วเดี๋ยวจะไปแกงเปิดตอนเย็นนะ อยากกินแกงนะแกงเปิด เดี๋ยวเราก็ ไปหา เห็ดขอนนะเห็ดขอนตลาด ซื้อสักสามสิบบาทนะ แล้วก็ ผักขาผักชะอมของเรามีแล้วนะ ข้างบ้านเราโอเคเนาะ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับนะ ก็ วิธี หาอยู่หากินเนาะเราก็ มาหา หน่อไม้ นะ หาหน่อไม้ไปแกง พออยู่พอได้อยากได้กินนะครับ นะก็บรรยากาศ ร่มรื่นนะในป่า บรรยากาศร่มรื่นนะ อากาศร้อนมากนะครับนะก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะ พยายามอย่าให้ถูกแดดมากนะครับเป็นลมเป็นแรงได้นะครับนะ ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับขอบพระคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้นะครับมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทำคลิป ออกมาเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ก็ห่างๆนะก็ไม่ว่ากัน นะครับก็ยังไปหาเพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ